สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับครูออนอุมาสุวรรณจู ในวันที่ 1 กรกฎาคมของทุกๆปี ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวันของกิจการลูกเสือไทย นั่นคือวันคล้ายวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติ ซึ่งในวันนี้มีความสำคัญอย่างไร และมีกิจกรรมอะไรบ้าง เราไปเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะ ประวัติและความสำคัญของวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติ กิจการลูกเสือในประเทศไทยเริ่มต้นขึ้นเมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้สถาปนากองเสือป่าขึ้นเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2454 เพื่อฝึกอบรมข้าราชการพลเรือนให้เรียนรู้วิชาการด้านทหาร เพื่อเป็นกำลังสำรองในยามเกิดศึกสงคราม และเพื่อบำเพ็ญประโยชน์ต่อประชาชนในยามสงบ เช่น ช่วยปราบปรามโจรผู้ร้าย เป็นต้น นอกจากนี้ยังทรงเห็นว่าลูกเสือจะช่วยให้คนไทยรู้จักรักชาติ มีมนุษยธรรม มีความเสียสละ สามัคคี และมีความกตัญญู อีก2 เดือนถัดมา เมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเห็นว่ากิจการเสือป่าเจริญก้าวหน้ามั่นคงดีแล้ว พระองค์จึงมีพระบรมราชโองการจัดตั้งกองลูกเสือขึ้น ในวันที่ 1 กรกฎาคม ถือเป็นประเทศที่ 3 ของโลกที่จัดตั้งกองลูกเสือขึ้นต่อจากประเทศอังกฤษและสหรัฐอเมริกา โดยผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นลูกเสือไทยคนแรกคือ นายชับบุญนาค จากนั้นนานาชาติในยุโรปจึงจัดตั้งกองลูกเสือของตนขึ้น ทำให้ลูกเสือกลายเป็นองค์การสากล และมีความสัมพันธ์กันทั่วโลก โดยถือว่าลูกเสือทั่วโลกเป็นพี่น้องกันหมด การกำหนดวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติ เพื่อเป็นการระลึกถึงพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงก่อตั้งกิจการลูกเสือไทยให้พัฒนารุ่งเรืองมาจวบจนทุกวันนี้ ทางราชการจึงกำหนดให้วันที่ 1 กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ หรือวันลูกเสือ โดยในวันนี้บรรดาลูกเสือไทยจะจัดกิจกรรมที่เป็นการระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน รวมทั้งนำพวงมาลาไปถวายบังคมที่พระบรมรูป สถานพระบรมราชานุสรณ์และจัดให้มีการเดินสวนสนามในโรงเรียน หรือสถานที่ต่างๆ เช่น ณ สนามสุพัชลาไสยหรือสนามกีฬาแห่งชาติ ที่ทุกๆปีจะมีเหล่าลูกเสือจำนวนกว่าหมื่นคนมาร่วมเดินสวนสนาม
วัตถุประสงค์ของวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติ 1. เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 24 2. เพื่อถวายความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ 3. เพื่อกล่าวทบทวนคำปฏิญาณต่อพระองค์ พระประมุขคณะลูกเสือแห่งชาติ 4. เพื่อประกาศความเป็นลูกเสืออย่างแท้จริง สำหรับกิจกรรมในวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติได้แก่ การวางพวงมาลาเพื่อถวายการสักการะ และพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามของกองลูกเสือ เนตรนารี โดยในการสวนสนามจะมีลำดับพิธีการอย่างไร เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
และนี่ก็เป็นประวัติและความสำคัญของวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติ และกิจกรรมต่างๆในวันนี้นะคะ วันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ